เยอะมากทุกคน
ควมเลยไม่ควมเลยนะ
แมงอะไรกัดเนี่ย แมงอะไรเนี่ย
นี่จับ
ดูดิ วันนี้นะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ดูดิ ดาวเต็มฟ้าเลยเห็นไหม ไม่เห็นเนาะ กล้องมันกระจอกนะครับ ไม่เป็นไร แม่ทำอะไร เฮ้ย ใครนะ โอ้โห ดู ดูแม่ มันส่องไปฝั่งนู้นดิ มืดๆ เนี่ย เอามาทำอะไร
ตากน้ำ
<laughs> ตากน้ำ
ปูจะนึ่งข้าว
โอเค เดี๋ยวเรานะครับ จะไปหาปูนะครับ ปูนานะครับ ปูมันจะออกมากลางคืนนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ ไปหาปูนานะครับ มาดูกันนะว่า ปูนามันเป็นยังไงนะ ปูนากลางคืนนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทางนู้นเนาะ เราจะเอารถไปกันครับ อยู่นู่นอ่ะ อยู่ในป่านู่นเลยนะทุกคนอะ บนดอยนู่นเลยนะครับ ในป่าลึกเลยนะ ไป เดี๋ยวเราไปกัน ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ อันนี้คือในป่านะทุกคน แต่ว่าปูนานะครับจะอยู่นู่นนะครับทุกคน เห็นไหม ข้างล่างนู่นอ่ะ มันเป็นบ่อน้ำนะทุกคน เห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปส่องปูนา นู่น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  เยอะเลยทุกคน เพียบเลย โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน ไป เราถือ เราลงไปเลย
มองไม่เห็นตาเลย
มีไหม มีไหม ตรงไง ตรงไง
นี่ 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 หน้ามันสู้
โอ้โห ไม่รู้ดิ อันนี้เหมือนจะมีคนมาขุดเพิ่มนะ
นี่ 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 ที่มันมา
นี่ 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 นี่
นี่ นี่
เดี๋ยว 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 เฮ้ย มันเข้าไปข้างในแล้วอะ ไอ้ตัวนี้มันเข้าไปข้างในแล้ว
มันวิ่ง
นี่ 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 นี่
มาแล้วก็มา
นี่ครับทุกคน นี่ เห็นไหมครับ ปูนา นู่นไง
อยู่ในน้ำเต็มเลย สู้กันอยู่อะ
เนอะ
ต้องหาบงบก
จะไปไหน นี่ ได้เยอะไหม นี่ทุกคน ปู โอเค ไป ไม่รู้มันเป็นตัวอะไรนะครับ สีเขียวๆ นะครับ ดู คือแบบ มันว่ายน้ำได้ด้วยนะ ให้ดู เดี๋ยวมันว่ายไปแล้วนี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวอะไรไม่รู้ มันว่ายน้ำอ่ะดู คือแบบสวยงามมากอะ แต่ปล่อยมันไว้เถอะ อยู่ไหนหมดจ้า อยู่ไหน อยู่ไหน เจอแล้ว เจอแล้ว <coughs> นี่ไง ลูกอ๊อดเยอะมากนะครับ อุ๊ย เยอะมากทุกคน
ควมเลยไม่ควมเลยนะ
แมงอะไรกัดเนี่ย แมงอะไรเนี่ย
นี่จับ
ดูดิ คือเยอะมากดูเต็มถังเลยครับ ดูครับ หน้าหลายโลอยู่นะเนี่ยไปกลับดีกว่า โอเค นี่ครับทุกคนปูนาที่เราไปเก็บเมื่อกี้นี้นะครับโอ้โหเยอะมากๆครับคือตัวใหญ่มากแล้วก็ดำมากนี่คือปูนาธรรมชาติจริงๆนะครับเราไม่ได้เลี้ยงนะครับเราไปเก็บเมื่อกี้เนาะไม่ถึง30นาทีด้วยซ้ำนะครับดูได้เยอะมากนะครับ คือแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะตัวใหญ่มากครับทุกคน นี่ครับ อันนี้ตัวผู้ครับ ดูครับ นี่อันนี้ตัวเมียครับอันนี้ตัวเมียแต่ดูมันหนีบดิ คือแบบ มันสู้กันอะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำเมนูกันนะครับพรุ่งนี้เราจะมาทำเมนูอะไรดี เมนูปูแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำเมนูอันนี้ตอนนี้มันดึกแล้วเนาะดูข้างนอกครับ คือมืดมากตอนนี้แล้วที่นี่หนาวมากเลยนะทุกคนบนดอยเนาะพรุ่งนี้ผมจะมาทำเมนู อะไรไม่รู้คิดไม่ออกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคิดกันนะครับโอเควันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ เป็นปูเมื่อคืนนะครับที่เราไปจับมานะครับนี่ วันนี้ นี่ครับทุกคนอันนี้คือปูที่เราไปหามาเมื่อคืนนะครับโอ้โหดูครับเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างนะครับทุกคน ทุกคนอันนี้คือปูที่ผมไปหามาเมื่อคืนนะครับทุกคนดูครับ วันนี้เราเอามาย่างนะครับตอนเช้าๆปูย่างนะครับอุ้ย ปูเริ่มสุกแล้วนะครับทุกคนนี่ครับโอ้เหลืองแล้วครับดูครับ กระดอไม่ใช่กระดอดี กระดองแตกแล้วนะครับก้ามปูก็แตกแล้วนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับดูเนื้อปูครับดู ครับโอ้โหดูครับ ร้อนมาก เนื้อปูเยอะมากนะทุกคน นี่ครับ อุ้ยนี่ครับทุกคนเนื้อปู นะครับเนื้อปูนาครับ คือแบบ อร่อยมากอ่ะ นี่ครับโอ้โหมันมีมันปูด้วยครับทุกคนดูครับ เยิ้มเลยครับ อื้อหือมันปูนี่คืออร่อยมากอะ นี่ เห็นไหมครับ นี่ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ